โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของโมลีวันนี้ วันที่ 6 เดือน 3 ปี 2024 วันนี้บาบามีเป้าหมาย ให้ลูกเป็นดวงวิญญาณบุญที่ยิ่งใหญ่ และดับกระหายของดวงวิญญาณทั้งหลาย ผู้ที่กระหายน้ำทิพย์ของความรู้ ความรู้กลายเป็นน้ำทิพย์ได้ เมื่อเรามีประสบการณ์กับสภาวะของสิ่งที่เรารู้ ประสบการณ์ที่ได้รับจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องด้วยความเข้าใจ ทำให้ตระหนักรู้ถึงตัวตนที่เป็นพลังงานชีวิต เป็นอมตะ และนั่นคือนัยยะสำคัญของคำว่าดวงวิญญาณ ที่มีธรรมชาติของความสงบสุข ความรัก ปัญญา ความบริสุทธิ์และพลัง จึงเต็มเปี่ยม สมหวัง สมดังปรารถนา เมื่อตระหนักว่าการอยู่ในสำนึกรู้ และสภาวะเดียวกันกับพระเจ้าเช่นนี้ จะทำงานรับใช้ ปลุกเรียก กระตุ้นให้ดวงวิญญาณที่สิ้นหวัง มีความทุกข์ สัมผัสกับความสงบสุข ที่เป็นธรรมชาติแท้จริงของพวกเขา นี่คือรายได้ที่ยิ่งใหญ่ บัญชีบุญของเรา จึงส่งผลให้ผู้ที่ไม่มีความรู้ ตระหนักรู้ว่า สิ่งที่พวกเขาแสวงหาจากภายนอกที่มีตัวตน แสวงหาจากประสาทสัมผัส วัตถุธาตุธรรมชาติและผู้คน ไม่สามารถให้การเติมเต็มเขาได้อย่างแท้จริง จึงเริ่มละวางและหาวิธีการค้นหาจากโลกภายใน ด้วยการตระหนักรู้ถึงบัญชีบุญที่ยิ่งใหญ่นี้ ทำให้เราเลือกที่จะละวางจากอดีต หยุดอยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์ สูงส่ง พร้อมที่จะก้าวไปในพลังเดียวกันกับพ่อ เผชิญกับทุกสถานการณ์อย่างกล้าหาญ เพื่อรับใช้แก้ไขตนเอง และรับใช้โลก เพื่อสร้างบัญชีบุญที่ยิ่งใหญ่ ต้องไปอยู่เหนือเสียง และกลายเป็นของท่าน เมื่อเข้าใจว่านี่คือช่วงเวลาสุดท้ายในวงจร ที่ฉันต้องกลายเป็นเช่นพ่อ พลังงานชีวิตสูงสุด เพื่อกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ ข้ามฟากไปสู่ดินแดนแห่งความสงบสุขยุคทอง จึงหลอมอยู่ในสำนึกรู้ และสภาวะสมดุลบริสุทธิ์ มหาสมุทรแห่งความรู้ มหาสมุทรแห่งความบริสุทธิ์ วัดของชีวา บ้านของทุกดวงวิญญาณ ทำให้หยุดอยู่ในจุดที่ทรงอำนาจที่สุด ละวางจากร่างกายโลกเก่า และเฝ้าแต่ปลุกเรียกธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ให้ตื่นขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรลุถึงจุดหมายปลายทางที่สูงของความบริสุทธิ์ ในเวลาเช้าตรู่ เริ่มต้นวันใหม่ ขอให้อยู่ในสันโดษ ในสำนึกรู้ของดวงวิญญาณ นั่งอยู่ในสภาวะของบ้าน สติปัญญาจึงมีพลัง ตระหนักรู้เข้าใจนัยสำคัญของความรู้ และเห็นสภาวะของกิเลสทั้งหลาย ที่ตรงข้ามกับเป้าหมายได้ชัดเจน ทำให้ก้าวหน้าไปในสำนึกที่สูงส่ง และกลับมาบริสุทธิ์ เมื่อมีสำนึกรู้เป็นดวงวิญญาณ จึงมีทัศนคติ ของความเป็นพี่น้องเพศชาย ในครอบครัวของพระเจ้า สายตาจึงจับจ้อง อยู่กับธรรมชาติ ดั้งเดิมที่งดงาม และตระหนักว่าทุกคนมีสิทธิ์ต่อมรดก ที่เป็นคุณสมบัติภายในของตน ทำให้ละวาง เปลี่ยนความระมัดระวังต่อกิเลสทั้งหลาย กลับมาใส่ใจด้วยความเข้าใจ อยู่ในสำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ จึงมีความสุขเหนือประสาทสัมผัส มีความซาบซึ้งที่ไม่มีขีดจำกัด จึงเป็นอิสระจากการหลอกลวงของดวงตาที่ไม่บริสุทธิ์ การดำเนินชีวิตของผู้ที่เต็มไปด้วยสำนึกที่บริสุทธิ์ จึงหลอมอยู่ในสภาวะที่สูงส่งเสมอ ด้วยการอยู่อย่างเชื่อฟังพ่อ ตระหนักรู้อยู่กับเป้าหมาย เพื่อกลับมาเป็นเช่นเดียวกันกับท่าน จึงใส่ใจหันกลับสู่โลกภายใน อยู่ในสภาพที่เป็นนาย ผู้มีมงกุฎสองชั้น ของสภาวะที่บริสุทธิ์ ขณะมีการกระทำที่เต็มไปด้วยคุณธรรมตามสีมัด จึงเคารพในตนเอง มีความสุขเหนือประสาทสัมผัส กลับมาอ่อนหวาน เรียบง่าย ถ่อมตนเช่นเดียวกับพ่อ ตอบแทนการหล่อเลี้ยง ที่ได้รับจากทั้งบัฟและดาดา ด้วยความเข้าใจจึงยอมรับละครได้อย่างแท้จริง ยอมรับว่าทุกสิ่งถูกกำหนดไว้แล้ว แต่เวลานี้เราได้รู้วิธีการทำให้ชีวิตที่เคยตกต่ำอย่างที่สุด กลับมาอยู่ในจุดสูงสุดได้อีกครั้ง เมื่อศรัทธาในพ่อตนเองและละคร จึงละวางจากอดีต เรียนรู้ที่จะวางชีวิตไว้ในมือของพระเจ้า ไว้วางใจต่อการก้าวไปในทุกบทบาทที่ต้องเล่นในโลกเก่า ด้วยความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ การกระทำที่มีคุณค่า เพราะตระหนักว่าเป็นช่วงเวลาสุดท้าย จึงใส่ใจให้ความสำคัญแค่ในปัจจุบัน มีสติรู้ตัว อยู่กับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ใช้ทุกโอกาสเพื่อรับรู้ถึงบาปและความไม่บริสุทธิ์ที่ต้องขจัดทิ้งไป เพื่อกลายเป็นเครื่องมือรับใช้ที่บริสุทธิ์ เครื่องมือที่จะปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นมาจากสภาพที่หลงลืม รับสารของพระเจ้า และเข้าไปสู่ประสบการณ์ของความสงบสุข ก่อนที่โลกแห่งความทุกข์จะถูกทำลาย โอม ชานติ